ทำไมพวกมึงรวยขนาดนี้วะเนี่ย
เอาหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบหม้อดินปอเปี๊ยะผักยำแมงกะพรุนซูชิปลาดอลลี่โป๊แตกทะเลพะแนงหมู แล้วก็ปีกไก่ทอดสมุนไพรค่ะ แล้วแกกินอะไร
ขอสลัดไม่เอาเนื้อแล้วก็ขอไข่ครึ่งฟองนะคะ
ทำไมกินน้อย
ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดี ไปดึงฟันมาปวดฟันมากท้องเสีย เป็นห่วงแมวที่บ้านแมวไม่คลอดอะค่ะ ไปฉีดโบท็อกซ์มาหน้าแบบตึงๆอยู่นิดนึง
เฮ้ย ตอนนี้พวกมึงทำงานอะไรกันอยู่วะ
ตอนนี้กูกำลังทำคอนโดใหม่เว้ยแถวสาทร
กูกำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการฝ่ายวะแล้วมึงอะ
กูเป็น freelance ว่ะแบบอยากค้นหาตัวเองก่อนอะอิสระด้วย
เฮ้ย เจ๋งสุด
ฮัลโหลว่าไงพ่อ อยู่ที่ทำงานพ่อเนี่ยกำลังทำงานอยู่เลย ไม่กินพ่อทำงานช่วยพี่ๆเขาอยู่ โอ้ยทำงานกันเป็นทีมพ่อสบายสบายสนุกด้วยเงินเดือนเป็นหมื่นๆนะพ่อ
ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านก็ได้นะลูก
อืม แค่นี้ก่อนนะพ่อ ลูกค้าโทรมา
โอ้
โอ้โห ไอ้ตาลแม่งออกเบนซ์
นี่ก็เที่ยวจังเลย คิดว่ามีผัวรวยหรือไงวะ
ไอ้แอมออกบีเอ็ม
โอ้ยซื้อเสื้อผ้าใหม่อีกแล้วไอ้นี่
ไอ้หนึ่งออกมินิ
อีจอยนี่ก็ซื้อจังเลยนะกระเป๋าเนี่ย อย่าให้กูรู้นะว่ามึงซื้อหลุยลงเกลือ
ทำไมมึงรวยอย่างนี้วะ
เออ นี่แก หยุดยาววีคหน้าฉันว่าจะไปศรีพันวา ถูกมากเลยอะว่าจะไปพักผ่อนสมองสักสองสามคืน เออ แล้วแกไปไหน
ไม่ไปหรอกแก คนมันเยอะไม่อยากไปแย่งกันเที่ยวน่ะ ติดซีรีส์เกาหลีอยากจะดูให้จบ ไอ้เรื่องเที่ยวนะไว้ทีหลังเลยเมื่อไหร่ก็ได้
ฮัลโหล
ๆฮัลโหล นี่แอมนะ สบายดีเปล่า
สบายดีว่าไงวะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย ว่างปะเนี่ย
ว่างว่างมีอะไรวะ
งั้นดีเลย ออกมาเจอกันหน่อย ผมมีงานอยากให้คุณทำน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ เออ ไปดิไปดิ ไม่เจอกันนานเว้ยคิดถึงเว้ย
โอเค
เย้
คือผมทำที่นี่มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ผมเพิ่งถอย บี เอ็ม ป้ายแดงคันละสามล้านกว่าบาท พวกคุณก็สามารถมีเหมือนผมได้ งานที่นี่เป็นงานสบายๆ เดือนหนึ่งต่ำๆผมก็มี สามสี่ แสนนะครับ